สวัสดีครับ ผมเคียงเอกพลในทันเทลงทุนทอง กลับมาพบกับผมอีกครั้งครับ ผมจะมาสรุปภาพรวมราคาทองคำช่วงบ่ายแบบนี้นะครับ สั้นๆ แล้วก็กระชับ แล้วก็จะมาแนะนำจุดที่จะเข้าซื้อ จุดที่จะขายทำในทองคำประจำวันอังคารที่ ยี่สิบเก้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ทองพุ่งขึ้นต่อเนื่องเลยทีเดียวครับ ลุ้นดีดตัวขึ้นได้ต่ออีก ซึ่งหากการย่อตัวลงแล้วนะครับ ยังไม่หลุดต่ำกว่า หนึ่งพันเก้าร้อยสิบห้า เหรียญ มีโอกาสที่ราคาเนี่ยจะปรับตัวขึ้นได้ต่อครับในส่วนของทองคำแท่งนะครับ ก็แตะ สามหมื่นสองพัน เป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ แนะนำนะครับว่ารอจังหวะในการย่อแล้วค่อยเข้าซื้อรายละเอียดเดี๋ยวเราไปดูกันครับ
ทองคำแท่งเลขมงคล นำโชค เสริมทรัพย์ ออกแบบตัวเลขโดย อาจารย์นิติกิจ นักถอดรหัสพลังตัวเลขชื่อดัง เสริมโชคลาภ ความรัก สุขภาพ เริ่มต้น สามพัน บาท ลิงก์อยู่ใต้คลิป คลิกเลย
ก่อนอื่นก็มาดูกันที่ราคาทองคำในประเทศกันก่อนครับ ตามการประกาศของสมาคมค้าทองคำช่วงบ่ายมานี้นะครับ มีการประกาศออกมาแค่เพียงครั้งเดียวเท่านั้นนะครับ ล่าสุดก็คือเมื่อตอนช่วงเช้าครับ เก้าโมงครึ่ง ทองคำแท่ง เก้าจุดห้า นะครับ สมาคมเนี่ยขายออกจะอยู่ที่บาทละ สามหมื่นสองพัน บาทนะครับ รับซื้อคืนครับ สามหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อย บาท ทองรูปพรรณครับ ขายออกจะอยู่ที่ สามหมื่นสองพันห้าร้อย บาท รับซื้อคืนครับ สามหมื่นหนึ่งพันสามร้อยยี่สิบ บาท ประกาศออกมาแค่เพียงครั้งเดียวนะครับ ราคาเนี่ยปรับบวกเพิ่มมาถึง หนึ่งร้อย บาทเลยนะครับ จากราคาปิดของเมื่อวานนี้ครับ ทีนี้มาดูกันในส่วนของราคาเรียลไทม์จากทาง ausiris กันบ้างครับ ในส่วนของราคาเรียลไทม์จากทาง ausiris นะครับ เก้าสิบหกจุดห้า เนี่ย ausiris รับซื้อคืนนะครับ จะอยู่ที่ สามหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบห้า บาทครับ ขายออกนะครับ จะอยู่ที่ สามหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบห้า บาทนะครับ ในส่วนของราคาจากทาง ausiris เราครับ ข่าวสารที่ส่งผลต่อราคาทองคำครับราคาทองคำปิดบวกเมื่อคืนที่ผ่านมาครับ โดยได้รับปัจจัยหนุนจากการอ่อนค่าของดอลลาร์ที่ปรับตัวลดลงไปแตะที่ระดับ หนึ่งร้อยสี่จุดศูนย์ห้า จุดนะครับ แล้วก็การร่วงลงของอัตราผลตอบแทนพันธบัตรสหรัฐอายุ สิบ ปีครับ ขณะที่นักลงทุนนะครับ จับตาการเปิดเผยข้อมูลเงินเฟ้อนะครับ แล้วก็ตัวเลขกลุ่มแรงงานของทางสหรัฐนะครับ ที่จะมีการประกาศในสัปดาห์นี้ เพื่อประเมินทิศทางนะครับ ถึงอัตราดอกเบี้ยของทางเฟดต่อไป โดยนักลงทุนนะครับ คาดการณ์ว่าเฟดเนี่ยจะคงอัตราดอกเบี้ยในการประชุมเดือนกันยายนนะครับ เดือนหน้า แล้วก็ให้น้ำหนักมากกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวครับ ในการคาดการณ์ว่าเฟดจะปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยในการประชุมเดือนพฤศจิกายนเนี่ยอีกเพียงหนึ่งครั้งเท่านั้น หลังประธานเฟดนะครับ ส่งสัญญาณเดินหน้าขึ้นอัตราดอกเบี้ยเพื่อสกัดกั้นในส่วนของเงินเฟ้อครับ ตรงนี้แหละครับที่เป็นปัจจัยที่หนุนต่อราคาทองคำครับ ในส่วนของตัวเลขเศรษฐกิจสำคัญในคืนนี้ครับ ทางสหรัฐก็กลับมาประกาศตัวเลขสำคัญแล้วนะครับ ตัวเลขแรกเนี่ยตอนเวลาสองทุ่มครับ เป็นดัชนีราคาที่อยู่อาศัยตัวเลขคาดการณ์ตลาดคาดการณ์ว่าจะออกมาติดลบน้อยกว่าครั้งก่อนนะครับ อยู่ที่ลบ หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ครับ ตัวเลขครั้งก่อนนะครับ ที่ประกาศออกมาแล้วเนี่ยจะอยู่ที่ลบ หนึ่งจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ หากมีการประกาศออกมาแล้วนะครับ ตัวเลขเนี่ยออกมาตามคาดเลยนะครับ หรือว่าลบน้อยลงกว่าครั้งก่อนนะครับ ก็จะเป็นปัจจัยที่กดดันต่อราคาทองคำได้ครับ ถัดมาตอนเวลาสามทุ่มเป็นรายงานความเชื่อมั่นผู้บริโภคจากทาง ซี บี ครับตัวเลขคาดการณ์ตลาดคาดการณ์ว่าจะออกมาลดลงนะครับอยู่ที่หนึ่งร้อยสิบหกครับตัวเลขครั้งก่อนนะครับจะอยู่ที่หนึ่งร้อยสิบเจ็ดหากมีการประกาศออกมาแล้วนะครับตัวเลขเนี่ยออกมาลดลงตามคาดนะครับหรือว่าน้อยกว่าครั้งก่อนนะครับก็จะเป็นปัจจัยที่หนุนต่อราคาทองคำได้ครับ ตัวเลขสุดท้ายนะครับตอนเวลาสามทุ่มตำแหน่งว่างงานเปิดใหม่นะครับอันนี้ก็สำคัญครับตัวเลขคาดการณ์นะครับตลาดเนี่ยคาดการณ์ว่าจะออกมาลดลงนะครับอยู่ที่ เก้าล้านสี่แสนเก้าหมื่น รายนะครับตัวเลขครั้งก่อนนะครับ จะอยู่ที่ เก้าล้านห้าแสนแปดหมื่น รายนะครับหากมีการประกาศออกมาแล้วนะครับตำแหน่งว่างงานเปิดใหม่ออกมาลดลงนะครับตรงนี้ก็ถือเป็นปัจจัยที่หนุนต่อราคาทองคำเช่นกันนะครับเท่ากับว่าตัวเลขสำคัญคืนนี้นะครับก็บ่งชี้ไปในทิศทางเชิงบวกต่อราคาทองคำครับต้องมาติดตามกันครับว่าตัวเลขที่ประกาศออกมาแล้วเนี่ยจะเป็นไปตามที่ตลาดคาดไว้หรือไม่ครับราคาทองคำย้อนหลังกองทุนและก็ค่าเงินครับราคาทองคำสปอตเมื่อวานนี้นะครับปรับตัวขึ้นไปทำจุดสูงสุดที่ หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบหก เหรียญปรับตัวลงมาต่ำสุดครับจะอยู่ที่ หนึ่งพันเก้าร้อยสิบสอง เหรียญเคลื่อนไหวในกรอบทั้งหมด สิบสี่ เหรียญครับราคาทองคำสปอตเมื่อวานนี้ในส่วนของราคาจากทางออสนะครับฝั่งรับซื้อคืนเนี่ยสูงสุดจะอยู่ที่ประมาณ สามหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ บาทฝั่งขายออกนะครับต่ำสุดก็จะอยู่ที่ประมาณ สามหมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ บาท ด้านกองทุน เอส พี ดี อาร์ นะครับเช้าวันนี้ซื้อเข้ามาเพิ่มถึง สองจุดหก ตันเลยทีเดียวครับล่าสุดก็ถือครองอยู่ที่ แปดร้อยแปดสิบหกจุดหกสี่ ตันนะครับกองทุน เอส พี ดี อาร์ นะครับหลังจากที่ก่อนหน้านี้มีการเทขายมาอย่างหนักตลอดนะครับตอนนี้กลับมาซื้อแล้วก็ถือเป็นปัจจัยที่หนุนต่อราคาทองคำครับ ในส่วนของเงินบาทนะครับก็เริ่มทรงตัวแข็งค่าขึ้นเล็กน้อยนะครับหลังจากที่ดอลลาร์เนี่ยมีการปรับตัวอ่อนค่าลงครับเงินบาทนะครับเคลื่อนไหวในลักษณะทยอยแข็งค่าขึ้นครับแต่การแข็งค่าขึ้นของเงินบาทเนี่ยในช่วงที่ผ่านมาอาจจะเริ่มชะลอลงบ้างนะครับส่วนหนึ่งนะครับก็มาจากการจัดตั้งคณะรัฐมนตรีของไทยเราเนี่ยยังมีความไม่แน่นอนนะครับก็อาจจะทำให้นักลงทุนต่างชาตินะครับยังไม่กล้าที่จะกลับเข้ามาซื้อในส่วนของสินทรัพย์ไทยเราอย่างต่อเนื่องครับประเมินกรอบการเคลื่อนไหวของเงินบาทวันนี้นะครับก็จะอยู่ที่ระดับ สามสิบห้า บาทนะครับถึง สามสิบห้าจุดสามศูนย์ บาทต่อดอลลาร์ครับกรอบแนวรับนะครับจะอยู่ที่ สามสิบห้า บาทครับกรอบแนวต้านก็อยู่ที่ สามสิบห้าจุดสามศูนย์ นะครับล่าสุดในส่วนของเงินบาทนะครับก็แข็งค่ามาเล็กน้อยนะครับอยู่ที่ สามสิบห้าบาทจุดหนึ่งเจ็ด บาทต่อดอลลาร์ครับเงินบาทแข็งค่านะครับก็ชะลอในส่วนของราคาทองคำแท่งในประเทศไว้อยู่นะครับตรงนี้ก็ถือเป็นปัจจัยที่กดดันต่อราคาทองคำในประเทศครับ ในส่วนของดอลลาร์นะครับก็ทยอยปรับตัวอ่อนค่าลงนะครับปรับตัวลงสู่ระดับ หนึ่งร้อยสามจุดเก้า จุดครับ ดอลลาร์นะครับอาจจะไม่ได้อ่อนค่าลงชัดเจนนะครับเนื่องจากว่าในตลาดนะครับต่างรอลุ้นรายงานตัวเลขนะครับอย่างข้อมูลตัวเลขการแรงงานนะครับของทางสหรัฐนะครับที่จะมีการประกาศในช่วงวันศุกร์นี้นะครับ ช่วงบ่ายวันนี้นะครับในส่วนของดอลลาร์เนี่ยก็อ่อนค่ามาเล็กน้อยนะครับอยู่ที่ระดับ หนึ่งร้อยสาม จุด เก้าห้า จุดครับดอลลาร์เริ่มอ่อนค่านะครับก็ถือว่าเป็นปัจจัยที่หนุนต่อราคาทองคำโลกครับ มาดูกันที่ข้อมูลทางเทคนิคกันบ้างครับ จากในกราฟ Time Frame รายสี่ชั่วโมง ราคาทองคำกำลังพยายามไต่ขึ้นทดสอบแนวต้านทีละแนวต้านอยู่ครับ การสร้างจุดสูงสุดใหม่ของราคานะครับ ก็คือมีการยก low สูงขึ้น แล้วก็ยก high สูงขึ้นเนี่ย ถือเป็นสัญญาณบวกที่ดีนะครับ ถึงแม้ว่าแรงซื้อเนี่ยจะยังคงมีไม่มากครับ ตอนนี้นะครับราคาเนี่ยกำลังพยายามจะข้ามโซน หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบห้า เหรียญนี้อยู่ หากราคานะครับสามารถยืนอยู่เหนือ หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบห้า เหรียญได้อย่างแข็งแกร่งนะครับ ก็มีโอกาสที่จะดีดตัวขึ้นไปต่อนะครับที่แนวต้าน หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบห้า เหรียญ หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบห้า เหรียญนะครับตามกรอบที่เป็นขาขึ้น แต่ยังคงต้องระวังแนวต้าน หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบ อ่า หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบ เหรียญนี้ไปด้วยนะครับ เพราะถือว่าเป็นแนวต้านสำคัญนะครับ ค่อนข้างที่จะแข็งแรง แต่ถ้าผ่านไปได้นะครับ ก็จะไปได้ไกลเลยทีเดียว กลับกันนะครับ หากราคาเนี่ยไม่สามารถยืนได้ ก็มีโอกาสครับที่จะเจอแรงขายเนี่ยย่อกลับลงมาอีกครั้งหนึ่งนะครับ ราคานะครับจะกลับลงมาหาแนวรับเดิม หนึ่งพันเก้าร้อยสิบห้า เหรียญ หนึ่งพันเก้าร้อยสิบ เหรียญนะครับ ที่ราคาเมื่อวานนี้ได้ลงมาทดสอบครับ ตอนนี้นะครับราคาเนี่ยกำลังพยายามที่จะปรับตัวขึ้นนะครับ ทีนี้หากปรับตัวขึ้นมาแล้วนะครับ แล้วราคาเนี่ยมีการทำจุดสูงสุดใหม่นะครับ ก็จะเกิดในส่วนของสัญญาณที่เรียกกันว่า bearish divergence ขึ้นนะครับ ก็คือกราฟราคานะครับมีการปรับตัวขึ้นครับ แต่ในส่วนของ indicator นะครับ ก็คือมีการปรับตัวลงนะครับ ในลักษณะนี้ครับ ก็คือ ราคานะครับมีโอกาสที่จะปรับตัวลงนั่นเองครับ เพราะฉะนั้นนะครับจุดเปลี่ยนสำคัญของว่าของของราคานะครับ ว่าราคาเนี่ยจะขึ้นต่อเลยหรือไม่นะครับ ตอนนี้จะอยู่ที่ หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบ เหรียญ ซึ่งหากผ่านไปได้นะครับ มีสิทธิ์ที่จะขึ้นไปลุ้น หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบห้า เหรียญต่อไปครับ เมื่อเราดูในส่วนของสัญญาณ อาร์ เอส ไอ เองครับ ก็ได้เคลื่อนตัวอยู่เหนือเส้น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ปรับตัวเข้าโซน overbought ครับ ขาขึ้นเนี่ยยังคงดูดีอยู่นะครับ แต่พอปรับตัวขึ้นมาสูงมากนะครับ เข้าสู่โซนแรงซื้อมากเกินไปเนี่ย ก็จะมีการพักตัวหรือว่าย่อตัวลงมาครับ ก็อาจจะไปติดแถวๆ หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบ เหรียญ หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบห้า เหรียญนะครับ แล้วก็ค่อยๆย่อลงมาครับ มุมมองของวันนี้นะครับ ก็คาดว่าราคาเนี่ยจะมีการปรับตัวขึ้นไปได้อีกหน่อยนะครับ แล้วก็ย่อกลับลงมาเพื่อสะสมแรงในการขึ้นรอบต่อไปนะครับ ในลักษณะนี้ก็คือราคานะครับมีการดีดตัวขึ้นไปได้อีกหน่อยนะครับ อาจจะไปติด หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบ เหรียญ หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบห้า เหรียญนะครับ แล้วก็ ย่อกลับลงมานะครับ เพื่อสะสมแรงในการขึ้นรอบต่อไปครับ ในลักษณะนี้ วันนี้นะครับก็แนะนำนะครับว่าเก็งกำไรในทิศทางขาขึ้นเนี่ยฝั่งซื้อยังคงได้เปรียบอยู่นะครับ แต่นะครับแนะนำว่ารอให้ราคาเนี่ยย่อลงมาก่อนนะครับ ตามกรอบแนวรับ หรือจะตั้งรอราคาไว้ก็ทำได้นะครับ ยังไม่แนะนำนะครับการไล่ซื้อราคา เพราะยังคงเป็นเรื่องที่เสี่ยงอยู่นะครับ ถึงแม้ว่าราคาเนี่ยจะกลับมาดูดีแล้วก็ตามนะครับ โดยแนวรับแรกนะครับที่จะแนะนำเลยก็คือบริเวณนี้ครับ หนึ่งพันเก้าร้อยสิบห้า เหรียญกับอีกแนวรับหนึ่งนะครับ หนึ่งพันเก้าร้อยห้า เหรียญครับ สองแนวรับนี้นะครับ หนึ่งพันเก้าร้อยสิบห้า เหรียญกับ หนึ่งพันเก้าร้อยห้า เหรียญครับ โดยที่ราคาทองคำแท่ง เก้าสิบจุดห้า นะครับ ก็จะอยู่แถวๆประมาณ สามหมื่นหนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบ บาท ถึง สามหมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบ บาทครับ สองแนวรับนี้ สำหรับพี่ๆท่านไหนนะครับที่มีสถานะซื้อไว้นะครับถ้ารับความเสี่ยงได้ก็อาจจะถือรอไปอีกสักนิดนะครับไว้รอลุ้นแถวๆ หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบ เหรียญยังคงพอรอที่จะเสี่ยงถือรอได้อยู่นะครับ แต่แนะนำนะครับถ้าราคาเนี่ยปรับตัวขึ้นไปใกล้เป้าหมายนะครับแนะนำว่าแบ่งขายทำกำไรออกไปก่อนนะครับกำไรบางส่วนหรือว่าแบ่งปิดบางส่วนเนี่ยออกไปก่อนก็ได้นะครับเพราะยังไงนะครับว่าช่วงปลายสัปดาห์เนี่ยยังคงมีตัวเลขใหญ่รออยู่ครับเป้าหมายทำกำไรนะครับเมื่อราคาเนี่ยมีการปรับตัวขึ้นมานะครับที่โซนแนวต้านเนี่ย หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบห้า เหรียญ หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบห้า เหรียญนะครับสองแนวต้านนี้ก็อาจจะแบ่งปิดบางส่วนออกไปก่อนนะครับหรือว่าปิดไปก่อนก็ได้ครับ โดยที่ราคาทองคำแท่ง เก้าสิบจุดห้า นะครับก็อยู่แถวๆประมาณอ่าโดยที่ราคาทองคำสปอตนะครับจะอยู่ที่ หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบห้า เหรียญกับอีกแนวต้านหนึ่งก็คือ หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบห้า เหรียญนะครับสองแนวต้านนี้โดยที่ราคาทองคำแท่ง เก้าสิบจุดห้า นะครับจะอยู่ที่อ่าจะจะจะอยู่ที่ ประมาณนะครับ สามหมื่นสองพันหนึ่งร้อย บาทถึง สามหมื่นสองพันสองร้อยห้าสิบ บาทครับ สำหรับพี่ๆท่านไหนนะครับที่เล่นในส่วนของทองคำแท่งนะครับระยะสั้นเนี่ย ก็อาจจะสามารถซื้อขายทำกำไรในกรอบนะครับ หนึ่งพัน อ่า สามหมื่นหนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบ ห้าสิบ บาทนะครับถึง สามหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ บาทเล่นในกรอบนะครับกำไร หนึ่งร้อยถึงหนึ่งร้อยห้าสิบ ตรงนี้ยังพอพอรายได้อยู่นะครับสำหรับพี่ๆท่านไหนนะครับที่มีซื้อไว้นะครับทุนต่ำกว่า สามหมื่นหนึ่งพันแปดร้อย ลงไปนะครับตรงนี้ยังคงพอที่จะถือรอได้อีกนิดนะครับรอไปขายแถวๆสัก สามหมื่นสองพัน สามหมื่นสองพันหนึ่งร้อย แล้วค่อยไปปิดครับในส่วนของทองคำแท่งระยะยาวนะครับและก็ระยะกลางเนี่ยเมื่อราคานะครับย่อลงมาเนี่ยก็สามารถที่จะทยอยเก็บสะสมได้เช่นกันนะครับ สำหรับวันนี้นะครับผมก็ต้องขอจบบทวิเคราะห์แต่เพียงเท่านี้นะครับขอบคุณครับสำหรับการติดตามและก็รับชมครับ สำหรับวันนี้นะครับก็ขอให้พี่ๆทุกท่านนะครับโชคดีมีกำไรครับสวัสดีครับ ซื้อขายทองคำออนไลน์กับ ausiris สแกนเลยครับ